สวัสดีค่ะอุ้ยทีมงานน่ารักมากหน้าตาดีกันเชียวนะคะวันนี้น้องนะคะจะมาแจกทองกันและแถวนี้นะคะต้องรักสิ่งแวดล้อมนิดนึงนะคะดังนั้นเครื่องยนต์ที่เราใช้ในการตามหาผู้โชคดีเนี่ยก็ต้องเป็นเครื่องยนต์ที่ปลอดการสร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะเราขอสตาร์ทเครื่องก่อนนะคะ เรากำลังจะนำท่านออกเดินทางสู่ท่าอากาศยานบางบอนไม่ได้ขับมานานแล้วเว้ย ทีมงานสรุปรู้ปะเนี่ยบ้านหลังไหนเนี่ย นี่9/330อยู่ไหนวะบ้านเหมือนหมดเลยอะเดี๋ยวไปถามรปภ.ก่อนนะคะ อยู่ไหนเนี่ยรปภ.ก็ไม่มีสักคนเลยหายไปไหนกันหมดเฮ้ยเหนื่อย ถึงแล้วค่ะ กดกิ่งก่อนแล้วกันนะคะ เฮ้ยเฮ้ย กิ่งไม่ดังพี่คะ สวัสดีค่ะอ้าวเฮ้ยทำไมป้าไปอยู่ข้างในอะแล้วทำไมทีมงานไม่บอกเลยปั่นรอบหมู่บ้านเลยอะนี่จากซอย6นี่เข้ามาถึงซอยผียึกอะอ๋อสวัสดีค่ะนี่ผู้โชคดีของเราตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน9/330นะคะที่บางบอนนั่นเองค่ะรู้สึกแย้สวยมากไหมคะ
สวยมากค่ะจริง
เนาะมีแต่คนบอกเดี๋ยวไปไหนก็ไม่แต่คนพูดอย่างเงี้ยปวดหัว ปกติเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ NongNaka Natural อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชอบเซตไหนเป็นพิเศษ
ชอบเซต Fruity ค่ะ
เซตฟรุตตี้ก็คือมีอะไรนะมีมังคุดกับมะม่วง
อ๋อไม่ใช่ค่ะมีครีมกันแดดมีสครับแล้วก็มีตัวพอกค่ะ
มีอะไร เป็นไงบ้างใช้ NongNaka รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ค่ะรู้สึกเลยค่ะครั้งแรกที่ใช้นะคะผิวเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นนะคะยิ่งครีมกันแดดนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ
ถ้าอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้างต้องทำยังไง
ก็ถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์นะคะส่งเข้ามารีวิวกันเยอะๆนะคะแล้วก็ลุ้นเป็นผู้โชคดีเหมือนโบนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมอบทองนะคะให้กับผู้โชคดีของเรานะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ NongNaka Natural นะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกันก่อนนะคะอ้าวท่านประธานท่านประธานเราต้องเรียกแบบคนกันเองพี่น้องอยู่ไหนเนี่ย พี่น้องคะนี่บ้านใครคะเนี่ยเรามาแล้ว
ยินดีต้อนรับค่ะ
ไม่ใช่บ้านตัวเองมาด้านนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องให้พี่น้องกล่าวถึงผลิตภัณฑ์ NongNaka Natural นิดนึงค่ะ
ก็จะมีเซต fruity แล้วก็เซตซีวิกอะค่ะเซตซีวิกก็จะมีเซตซีวิกที่ใช้เกี่ยวกับผิวแห้ง
ค่ะ
แล้วก็เซต fruity ผิวมัน
แห้ง เดี๋ยวจะให้คุณน้องนะคะช่วยมอบรางวัลนะคะให้กับผู้โชคดีค่ะ มันเหมาะกับหญิงแย้นะเนี่ยเดี๋ยวมาลองใส่ก่อนนะ ตอนนี้พี่น้องนะคะ มีอะไรจะฝากถึงแฟนเพจบ้างคะ
ค่ะก็จะฝากถึงกิจกรรมนะคะที่ ไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์รูป iPhone 5 นะคะ ตอนนี้เรามีกิจกรรมแจก iPhone 5 ทั้งหมด 5 เครื่องค่ะ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีค่ะ
ตกลงแย้คือผู้โชคดีโอเคค่ะ